พี่แกทำอะไรอ่ะ
พี่เกมติดเทป
เฮ้ยตู้เย็นแม่
ธันวาแฟมิลี่
พี่แกทำอะไรอ่ะ
พี่เกมติดเทป
เดี๋ยวคุณแม่ตีตีปั๊บปั๊บเลยนะ
ไม่ตีหรอกอย่าพูดเสียงดังสิ
เดี๋ยวคุณแม่จะตีนะพี่แก้วคุณแม่ไม่ให้เล่น
พี่เกลบอกว่าอย่าพูดเสียงดัง
คอยดูเถอะเดี๋ยวคุณแม่ด่านะธันวาจะไม่ยุ่งด้วยแล้ว เสียงอะไรกันเฮ้ย
ธันวา ถือ
อะไรลูกอะไร
ธันวาเขาเอาไปติดตรงนู้น
ฮะเฮ้ยตู้เย็นแม่ นี่มันตู้เย็นแม่นี่นะเกลลี่ทำไมหนูไม่ดูน้อง
โอ้หนูขอโทษค่ะคุณแม่คุณไม่ตีนะมันจะตีอย่างนี้เลยนะคะ
ธันวาทำอันนี้เหรอธันวาทำทำไมครับธันวาไม่ทำนะแม่พี่แก้วต่างหากพี่แก้วทำแล้วตอนคุณแม่มาพี่แก้วเอามาใส่มือธันวาครับนั่นไงนั่นไงแม่ว่าแล้วน้องจะทำได้ยังไงเพราะที่ตัวที่หนูถืออ่ะมันเป็นมีดคมเข้าไว้ตัดสก๊อตเทปเนี่ยลูกเกลลี่ทำผิดแล้วยังโทษน้องอีกเหรอเนี่ยลูก
ก็หนูกลัวคุณแม่ดุค่ะหนูก็เลย
ไม่เอา อะเอาอย่างนี้งั้นช่วยกันแกะนะลูกนะมันไม่ได้เสียหายอะไรมาก ไปช่วยน้องแกะเร็วช่วยน้องแกะเลยแล้วทีหลังเกลลี่ห้ามเล่นแบบนี้นะคะเห็นไหมถ้าหนูเล่นนะหนูก็จะเป็นตัวอย่างให้น้องแล้วน้องก็อยากทำเข้าใจไหมลูก
ค่ะ
เด็กๆที่บ้านนะคะห้ามหาอะไรไปแปะติดตู้เย็นแบบนี้นะคะไม่ดีนะคะทุกคนเดี๋ยวข้าวของจะเสียหายได้นะคะ ใช่แล้วใช่แล้วมาเดี๋ยวธันวาช่วยพี่แก้วเก็บเองไม่เป็นไรนะพี่แก้ว
คุณแม่คะต่อไปหนูจะไม่ติดของแล้วค่ะคุณแม่
ดีมากจ้ะลูก
ธันวาแฟมิลี่